สวัสดีค่ะ พวกเราค่ะ คุณแม่ไหมคำจะพาทำคลิปตัวนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะทำคลิป สาวไทยในดง อ่าในดงดอกไม้นะคะ โอเคค่ะ เราเข้าไป CapCut เลยนะคะ แล้วเราก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ ไปโปรเจกต์ใหม่นะคะ เราก็ไปเอารูปภาพของเราสวยๆนะคะอ่าคุณแม่ไหมคำก็ได้ให้ทุกคนเตรียมรูปภาพสวยๆแล้วนะคะอ้าวเราไปเตรียมเลยค่ะนะอ่าเราเพิ่มรูปภาพไปนะคะ แต่ละรูปภาพของเรานี้นะคะ เราไปจัดการแก้ไขนะทุกคนอ่าไปที่ปุ่มแก้ไขค่ะนะคะ ให้มันเป็น เก้าต่อสิบหกค่ะทุกคนกดปุ่มแก้ไขนะคะอ่าปุ่มแก้ไข แล้วก็ครอปตัดให้เป็นเก้าต่อสิบหกค่ะอ่ากดถูกเลยค่ะครอปตัดเป็นเก้าต่อสิบหกแล้วนะคะแล้วเราก็ยืดนะยืดขยายให้เป็นเก้าต่อสิบหกโอเคค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปรูปที่สองเช่นกันค่ะ รูปที่สองเช่นกันนะคะ รูปที่สองเราก็แก้ไขให้เป็นเก้าต่อสิบหกนะคะเก้าต่อสิบหกค่ะ โอเคนะ ยืดขยาย โอเคนะ ในกรอบแล้วค่ะเก้าต่อสิบหกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปรูปที่สามเช่นเดียวกันนะคะ ทุกครั้งเราจะต้องนะทำภาพให้เป็นเก้าต่อสิบหกค่ะตามกรอบเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปรูปที่สี่นะคะ รูปที่สี่แล้วก็แก้ไขเหมือนกันค่ะ โอเคนะ แก้ไขให้เป็นเก้าต่อสิบหกโอเคนะคะ ต่อไปรูปที่ห้าทุกครั้งเลยนะ เราต้องจัดการให้เป็นรูปกรอบเก้าต่อต่อสิบหกค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะเก้าต่อสิบหกเรียบร้อยค่ะ ต่อไปพอเราได้อ่ากรอบนะคะ เป็นวิดีโอหลักของเราแล้วนะคะอ่าแม่แบบ CapCut ของแม่ไหมคะลบออกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะค่ะ ต่อไปเราจะฝึกใช้คำสั่ง transition เห็นไหมจากภาพที่หนึ่งมายังภาพที่สองมันมันแข็งไปเห็นไหมคะมันแข็งไป เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มัน smooth ดูดูดีขึ้นนะคะนะคะให้ทุกคนนะไปกดที่รอยต่อเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน เนี่ยรอยต่อขาวๆนี่ค่ะ รอยต่อขาวๆนี้นะ เนี่ยรอยต่อขาวๆตรงนี้นะ โอเคนะ ให้ทุกคนใช้มือนะตรงนี้ค่ะ ใช้มือนะคะ จิ้มลงไปจุดขาวๆนี่ค่ะ มันก็จะเด้งขึ้นคำว่า transition นะ จะเด้งคำว่า transition ใช่เลยนะคะ ก็คือ transition เนี่ยจะเป็นการนะเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อ โอเคนะ อ่า เราจะเชื่อมต่อแบบไหน มีเมนูนะ กระแสมาแรง overlay ความเคลื่อนไหว เบลอเยอะแยะเลยค่ะ สไลด์ เอ็ม จี นะ เราค่อยฝึกใช้นะ อ่า วันนี้แม่แม่คำก็จะให้ทุกคนนะคะ ใช้เมนูความเคลื่อนไหวนะคะ ใช้เมนูความเคลื่อนไหวนะ แบบ แบบ grid นะ แบบ grid เอาง่ายๆ ต้นต้นนี้เลยค่ะ แบบ mix ค่ะ แบบ mix นะ อ่า มันมีดำเลือน มีดึงเข้า มี mix เดี๋ยวแม่แม่คำให้ใช้คำว่า mix นะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครโปรของ CapCut นะคะ อ่า อย่าไปใช้นะ ถ้า ถ้าไปใช้แล้วเขาไม่ให้เรา save นะ <laughs> ไม่ให้ save นะ ที่คำไม่โปรเนี่ย เห็นไหม คำพวกโปรเนี่ย อย่าไปใช้เด็ดขาดนะ พอจะ save ละ save ไม่ได้เลย <laughs> หลายคนมาถามแม่แม่ครับทำไม save ไม่ได้ นั่นแหละ เพราะว่าเราไปใช้โปร ถ้าคนไหนได้สมัครและเสียตังค์แล้ว อย่างแม่แม่คำเนี่ยเสียตังค์แล้ว เป็นรายเดือน แม่แม่คำใช้โปรได้ เออ อย่างนั้นอ่ะ อ่า จ่ายได้นะ อ่ะ ทุกคนใช้คำว่า mix นะ mix นะคะ อ่า mix นะคะ ใช้ความเร็วที่ศูนย์จุด อ่า ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ โอเคค่ะ อ่ะดูนะ พอเราไปปุ๊บ มันก็จะเลื่อนไปแบบนี้ค่ะ mix จะเป็นแบบนี้ มันจะ mix ให้เราเลย คราวนี้ถ้าทำอย่างนี้มันต้องไปทำทุกอันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราทำอันเดียวให้เสร็จเลยอ่ะทุกคนกลับไปอันเดิมนะ ให้ไปกดเมนูว่าใช้ปรับใช้กับทั้งหมดค่ะ ให้กดตัวนี้นะทุกคน ให้กดตรงนี้จ้ะ ปรับใช้กับทั้งหมดนะจ๊ะ เนี่ยใช้คำตัวนี้นะ โอเคนะ ทุกคนกดค่ะ เพราะฉะนั้นรอยต่อนะ มันก็จะไปทั้งหมด มันบอกใช้หมดแล้ว กดถูกค่ะ นะ เพราะฉะนั้นรอยต่อแบบมิกก็จะไปหมดแล้วค่ะ อ่า ทั้งห้า ทั้งห้าคลิปเลยนะ เราจะสังเกตว่าคลิปของเราก็จะสั้นลงนะคะ แต่ก่อนตะกี้นะคะ สิบสาม เหลือ สิบสอง วิพอดีเลยค่ะ สิบสอง วิพอดีเลยนะคะ อ่า โอเคค่ะ อันนี้คือการใช้คำสั่ง transition นะคะ ต่อไปเราจะเอารูปเรานะคะ มาใส่ทุกคนไปที่เมนูไหนคะ เราจะเอารูปของเรามาใส่เป็นภาพซ้อนนะคะ เราไปเอาภาพใส่ภาพซ้อนค่ะ กดเมนูภาพซ้อนค่ะ กดเมนูภาพซ้อนนะ อ้าวต่อค่ะ กดค่ะ กดเมนูภาพซ้อนปุ๊บ มันก็จะขึ้นคำสั่ง overlay นะ overlay คือบวกตรงนี้ค่ะ นะ อ่า กดคำว่า overlay ค่ะ กดปั๊บ มันจะไปห้อง อ่า แกลเลอรี่ของเราที่เราทำภาพเอาไว้นะคะ อ่า เราทำภาพเอาไว้แล้วนะทุกคน อ่า ทุกคนทำภาพไว้แล้วค่ะ พวกเราก็เอาภาพมาใส่เลยค่ะ เอาภาพมาใส่เลยนะคะ เลือกภาพตัวไหนก็ได้ อ่า ครูแม่ไหมคำเลือกภาพตัวนี้ก่อน เลือกภาพมาปุ๊บนะ ให้เราดึงนะ ให้เราดึงภาพเรานี่ มีความยาว อ่า ปรับดึงภาพนะ เห็นไหมภาพของเรากรอบขาวๆอยู่เนาะ ให้มีความยาวเท่ากับ อ่า ปลายของตัวนี้ค่ะ ปลายของรอยต่อตรงนี้นะคะ เราจะเอาความยาวประมาณนี้ โอเคไหมคะ อ่า โอเคค่ะ เราเลื่อนนะ แต่ก่อนมันจะยาวมานิดนึงใช่ไหม อ่า ปลายมันไม่พอดี เอาเราอย่างเงี้ย เราก็ดึงมาค่ะ ใช้มือเบาๆนะคะ ดึงปุ๊บ โอเคค่ะ อ่า คราวนี้เราก็ลบพื้นหลังสีเขียวค่ะที่รัก ลบพื้นหลังสีเขียว เราใช้คำสั่งอะไรคะ ใช้คำสั่ง คัทเอาท์ ค่ะ โอเคนะคะ ใช้คำสั่ง คัทเอาท์ นะ โอเคนะคะ อ่า ใช้คำสั่ง คัทเอาท์ อ่า กด คัทเอาท์ ค่ะ แล้วกดคำว่า โคมาคี โคมาคีนะคะ กดคำว่า โคมาคีค่ะ กดคำว่า โคมาคีนะคะ โอเคนะคะ อ่า กดปั้งไปนะคะ มันก็จะขึ้นวงสีกลมๆ เห็นไหม เราจะเอาจุดเนี้ยไปอยู่ตรงสีเขียว เพราะเราจะลบสีเขียวนะ เนี่ยวงมันแต่ก่อนตรงกลางเนี่ย เนี่ยจุดตรงกลางเนี่ยไปสีเขียวนะคะ อ่า พอใส่ปั๊บ เรามากดคำว่าความเข้มค่ะ ให้เรามากดคำว่าความเข้มค่ะ โอเคไหมคะ อ่ะ กดค่ะ ทุกคนกดความเข้มค่ะ มันก็จะขึ้น อ่า มันก็จะขึ้นกลมๆตัวนี้นะ เป็นสเกลมาให้ มาให้เรากดนะคะ โอเค อ่ะ เราก็เลื่อนให้มันได้นะ ความเข้มประมาณห้านะคะ ทุกคน เลื่อนความเข้มมาประมาณห้านะคะ ห้าหรือหกนี้ได้ค่ะ อ่า เราเลื่อนมาแล้วนะ กดถูกค่ะ เลื่อนมาประมาณห้าถึงหกนะคะ แล้วเราก็มาปรับรูปกรอบโทรศัพท์ของเรานะ ปรับรูปกรอบโทรศัพท์ของเราให้พอดีดูสวยนะคะ อ่า ดูสวยนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วหนึ่งรูป ต่อไปเราต่อค่ะ เรา back กลับค่ะทุกคน back กลับที่เมนูด้านล่างนะคะ back กลับคือลูกศรนี้นะ โอเคค่ะ back กลับจนไปเจอคำว่า overlay เห็นไหมคะ back กลับจนไปเจอคำว่า overlay ค่ะ อ่า โอเค back กลับมาแล้ว บวก overlay เข้าไปอีกรูปหนึ่งค่ะ รูปต่อไปนะคะ แล้วก็ใส่ทำเหมือนเดิมค่ะ เข้ามาถึงปั๊บนะคะ อ่า เราจะเห็นว่ากรอบรูปตัวนี้ของเรานะ มันเกินใช่ไหมคะ เราเลื่อนมาให้มันเท่ากับขีด ขีดดำ เห็นไหม เลื่อนมาเท่ากับขีดดำตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นี่นี่ ให้มีความยาวเท่ากับขอบขีดดำนี้ โอเคค่ะ อ่า เลื่อนได้แล้วนะคะ ต่อไปทำยังไงต่อคะ ต่อไปก็ไปคัทเอาท์นะ ไปคัทเอาท์และกด โคมาคี พอ โคมาคี ปุ๊บนี่กลมๆนี่เราเลื่อนออกมาที่สีเขียวนะคะ เพราะเราจะลบสีเขียว กดปุ๊บเราไปกดความเข้มค่ะ จิ้มความเข้มค่ะ แล้วก็ดึงนะ ความเข้มมาให้ได้ประมาณห้านะ ถึงหกนะ เสร็จมาปรับลูกศร อ่า มาปรับตัวนี้นะคะ อ่า ต่อไป back กลับค่ะ back กลับ จนมาเจอเพิ่ม overlay เพิ่มอีกรูปจ้า อ่า เพิ่มอีกรูปนะคะ อ่า เพิ่มเข้ามา ทำแบบเดิมค่ะ ถ้ามันมาแบบนี้ล่ะ โอ้ แล้วก็ใช้มือจิ้มค่ะ ลากขึ้นไปค่ะ กดเบาๆให้เป็นสีเทานะ ต่อไป แล้วก็เลื่อนนะ กรอบให้มันเท่ากับตัวนี้ เห็นไหม กรอบเท่ากับความยาวเท่ากันเลย แล้วก็มาที่คัทเอาท์ใช่ไหมคะ ทำแบบเดิมค่ะ โคมาคี เลื่อนมา จิ้มให้เหลือ ห้าถึงหกนะ อ่า ปรับ อ่า ต่อไป ทำไงคะ back กลับ back กลับ จนถึงเพิ่ม overlay แบบเดิมค่ะ อ่า ใส่น้องสีม่วงเข้าไปนะคะ อ่า ปรับให้เท่ากับความยาวเท่ากับ อ่า เมนูหลักของเรานะคะ ทำยังไงคะ ต่อไป คัทเอาท์ค่ะ คัทเอาท์ โคมาคี เลื่อนวงกลมมาที่สีเขียว จิ้มไปที่ความเข้มประมาณห้านะคะหกถึงหก ขยาย เห็นนะ อ่า เริ่มคล่องแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป back กลับ หนึ่ง สอง จนถึงเพิ่ม overlay ไปเอามาอีกรูปจ้า โอเคไหมคะ อ่า ทำยังไงคะ ปรับนะ ปรับน้องให้เท่ากันกับ อ่า โอเค ต่อไปทำยังไงคะ เออ คัทเอาท์ โคมาคี เออ เลื่อนวง โคมาคี มาที่สีเขียว ปรับที่ความเข้มให้เหลือห้านะ ปรับ โอเคนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้นะคะ ก็ได้รูปแล้ว แต่คราวนี้เรามาใช้คำสั่ง ต่อไปเราจะใช้คำสั่งแต่ละรูปโดย A N อ่า ใช้คำสั่ง ใช้คำสั่ง A Animation นะคะ Animation นะคะ ใช้คำสั่ง Animation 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 นี่ค่ะ คำสั่งนี้จะที่รักค่ะ เราจะใช้คำสั่งตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ เราจะใช้คำสั่ง สไตล์เราใช้เยอะแล้ว คราวนี้เรามาใช้คำสั่ง Animation นะคะ อ่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไป อ่ะ เอาก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนเราจะใช้ Animation รูปไหนให้เราจิ้มที่รูปนั้นก่อนจ้ะ เราจิ้มรูปแรกนะ เราก็มาจิ้ม Animation นะ Animation เอาเข้าก่อนนะคะ ให้ทุกคนเลื่อน เลื่อนกดคำว่าเข้านะ เห็นคำว่าเข้าเนาะ เห็นไหมมันจะมีเข้า แล้วก็จะมีคำว่าออก ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีคำว่าคอมโบ เราจะใช้คำว่าเข้าก่อนนะคะ เราจะใช้คำว่าเข้าก่อนจ้ะ อ่า ก็คือมันจะเข้ามายังไง อ่า ให้ทุกคนเลือกนะ คำว่าเข้านี่ด้วยคำว่าซูมเข้าจะที่ละค่ะ ซูมเข้าคือรูปนี้นะ แล้วก็ดึง ความเร็วของการซูมเข้าเห็นไหมข้างล่างเห็นไหมคะนี่ความเร็วข้างล่างนี่ อ่า ดึงมากลางๆนะคะ ดึงมากลางๆอย่าเพิ่งกดถูกนะ ต่อไปเราจะให้ออกแบบไหน อ่า เราจะให้ออกแบบพลิกค่ะ อ่า แล้วก็กดจิ้มคำว่าออกจากที่รักค่ะ จิ้มคำว่าออกนะคราวนี้นะ เข้ามาแบบซูมแล้ว ต่อไปจะให้ออกแบบพลิกค่ะที่รักค่ะ จะให้ออกแบบพลิกนะ อ่า แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่าพลิกค่ะ นะ เห็นไหมเห็นพลิกไหม อ่า พลิกสุดท้ายเลยเห็นไหมพลิก ออกแบบพลิก ดึง ดึงมานะคะ อ่า ดึงมาประมาณนี้กลางๆนะ เข้ากับประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง และเข้ามา หนึ่งจุดสอง กดถูกค่ะ เสร็จแล้วถูกถูกค่ะ อ่า รูปที่หนึ่งมาแล้ว ซูมเข้า พลิกออก รูปที่สองทำแบบเดียวกันค่ะ กดที่รูปนะ แล้วก็ แอนิเมชั่น นะ แอนิเมชั่น อ่า เข้าแบบซูมเข้า อ่า เลื่อนหาคำว่าซูมเข้าค่ะ ซูมเข้าค่ะ ซูมเข้า เลื่อนมากลางๆนะคะ เลื่อนมากลางๆ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ อ่า ต่อไปออกแบบไหน ออกแบบพลิกนะคะ พลิกนี่คือสุดท้ายเลย เห็นไหม ซูมมาตรงกลางค่ะ อ่า พอเสร็จแล้วกดถูกค่ะ ต่อไปรูปที่สามแบบเดียวกันเลยค่ะ แอนิเมชั่น นะคะ กดที่รูปที่สาม แล้วก็ใช้ แอนิเมชั่น ค่ะ อ่า เข้าแบบซูมเข้า อ่า เลื่อนหาซูมเข้านะคะ ซูมเข้าค่ะ อ่า ซูมเข้าเลื่อน เลื่อนซูมเข้าความเร็วมาที่กลางๆนะคะ อ่า ที่กลางๆ ออกแบบพลิกค่ะที่รักค่ะ ออกแบบพลิกเลื่อนมาตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วถูกต้องค่ะ ต่อไปรูปที่สี่นะคะ แบบเดียวกันเลยค่ะ แอนิเมชั่น ใช้ให้คล่องนะคะ เอาแบบซูมเข้าค่ะ เดี๋ยวคำสั่งอื่นๆเราค่อยฝึกนะคะอ่ะซูมเข้านะคะ อ่า ออกยังไง ออกแบบพลิกนะ ออกแบบพลิก อ่า หาพลิกค่ะ หาพลิกค่ะ ออกแบบพลิก โอเคค่ะ ดึงมากลางๆนะ เข้าก็กลาง อันนี้กลางๆนะ ความเร็ว ต่อไปรูปที่ห้าแบบเดียวกันเลยค่ะ แอนิเมชั่น แล้วก็เข้าแบบซูมเข้า เป็นความ อ่า ทำแบบเดิมนะ คำสั่งเดิมๆ ทำให้คล่องเลย ออกแบบพลิกค่ะ ออกแบบพลิกนะคะ อ่า ดึงมากลางๆค่ะ ดึงมากลางๆ ถ้าไม่กลางแล้วก็เลื่อนใหม่ได้ค่ะ โอเคนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วก็เป็นไงคะ อ่า กดถูกค่ะ อ่า มาเลื่อนดูซิ ว้าว มาแล้ว มาแล้วนะคะ นี่มาแล้วนะคะ อ่า ต่อไปเสร็จแล้วนะคะ อ่า คำสั่งเข้า ต่อไปเอา ไปเอาเสียงเพลงจากที่รักค่ะกด back กลับมาหากรรไกรค่ะ แล้วก็กดที่ระบบเสียงใช่ไหมคะ ระบบเสียง อ่า ทุกคนกดที่ระบบเสียงเพราะเราจะเอาเสียงเพลงเข้านะคะ แล้วก็กดคำว่าแยกนะ แยกออกแล้วกดตรงนี้นะ อ่า เพราะว่าเราจะเอาเฉพาะเสียงเพลงเนาะ เอากดคำว่าแยกออกแล้วค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกเสียงเพลง ซึ่งพวกเราอ่ะ อ่า ก็จะเตรียมเสียงเพลงมาแล้วว่าเราชอบเสียงเพลงอะไรเราก็ไปเลือกมาจริงไหมคะ แม่ไหมคำชอบเสียงเพลง ดนตรีไทยนะคะ อ่า แม่คำเอาเข้ามา อืม อ่า แม่คำชอบเพลงนี้นะคะ อ่า เราก็เลือกเอาจะเอาท่อนไหนนะ แม่คำจะเอาท่อน อ่า ท่อนนี้ก็ได้ อ่า เพราะว่าอะไรคะ มันจะได้เข้ากับชุดไทยเนาะ แม่คำก็เลือกเอาท่อนนี้แหละ อ่า ท่อน intro นะคะ แล้วก็เราก็เลือกเอาเท่ากับภาพของเรานะ จิ้มไปที่เสียงเพลงแล้วก็แบ่งฉาก แล้วก็กดลบทิ้งที่เราไม่เอานะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เสียงเพลง ได้ transition ได้ แอนิเมชั่น โอเคไหมคะ ถ้าใครอยากใส่ตัวหนังสือก็ใส่ได้นะคะ โอเคค่ะ พอเสร็จแล้ว อ่า เราก็กดออกค่ะ กดออกนะคะ กดออกค่ะ โอเคไหมคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ โอเค ก็แชร์ไป TikTok เลยค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วแชร์ไป TikTok นะคะ แล้วค่อยส่งครูเป็นลิงก์ใน TikTok นะคะ โอเคค่ะ ครูก็ขอจบการอัดเพียงเท่านี้นะคะ